ได้บอกกล่าวแล้วว่าต่อไปนี้เราก็จะมีรถ ให้บริการพาญาติโยมนะมาปฏิบัติธรรมที่เนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์ทุกสัปดาห์นะก็จะมีญาติโยมจากกรุงเทพเนี่ยสัปดาห์ละประมาณ200คนมาปฏิบัติธรรมที่นี่กัน เช้าวันเสาร์ก็จะมาถึงนี่ คนที่มาไม่ใช่มาที่นี่ที่เดียวนะเขาจะได้ไป หลวงพ่อตั้งใจที่จะทำที่นี่ให้เป็นสมบัติของชาวโลกนะ ดังนั้นหลวงพ่อได้มองถึงอนาคตว่าต่อไปเนี่ย คนทั่วโลกเขาก็จะมาศึกษาดูงานที่นี่ลพบุรีนะที่เราจะได้ร่วมกันอัญเชิญพระพุทธรูปทั้ง 89 ปางขึ้นประดิษฐาน ซึ่งที่มา ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็มาสู่เรื่องสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกัน ตอนนี้พุทธสถานก็เริ่มมีผลงานมากมายนะครับหลวงพ่อก็แอบดูอยู่บ้างว่าเอาเรื่องอะไรไปจะ ทำพิธีอัญเชิญมาประดิษฐาน ซึ่งก็เป็นพิธีสำคัญที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนในประเทศนี้นะ การอัญเชิญพระ 89 ปาง ดังนั้นในปีที่ผ่านมาเราก็ เร่งมือในการก่อสร้าง แท่นประดิษฐาน รวมทั้งอาคารหลังนี้นะก็เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆปางมายังไงก็จะอธิบายได้ประมาณนี้นะให้สบายใจได้เลย ไว้ด้วย ให้เราสบายใจนะแต่จริงๆเรื่องที่ราชวงศ์ถามเนี่ยเราพูดกันตั้งแต่ต้นเลย
หน้าสื่อก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตน้องที่ถือไมค์
ฝากน้องทททด้วยเราอาจจะต้องใช้สื่อในเรื่องของวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับพุทธสถานแห่งนี้เนี่ยมาเชื่อมโยงเพื่อให้
เฒ่าคนแก่ก็มาได้ประมาณแบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้หลวงพ่อก็คงจะต้อง ให้ บางหน่วยงาน
ที่เน้นเยาวชนแต่ภาคค่ำก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมของพี่น้องพุทธศาสนิกชนเช่นเคยครับ ป๋า ไม่ต้องแนะนำ การภาพว่าเมื่อภาพเหล่านี้ฉายออกไปให้พี่น้องประชาชนชาวไทยและทั่วโลกได้เห็นจะเห็นถึงความงดงาม ของชาวลพบุรีความอลังการมาทางพระปรางสามยอด ก็จะมี ระบำลพบุรีจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ ที่โรงเรียน ขบวนเดินก็จะสลายกันตรงนั้นที่เหลือเป็นขบวนรถ พระที่คอยโปรยดอกไม้ รับขบวนพระ ซึ่งได้จัดเตรียมไว้และขณะเดียวกันก็มีการแสดงระบำลพบุรีของนาฏศิลป์อีกชุด
เป็นทั้งที่ทำงานที่พัก ส่วนจะเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเสริมให้สื่อบ้างก็ทำประสานกับทางท่านประธาน อาคารเนี้ยอาคาร
สถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพาน
ทำอะไรไม่ได้มาปัดกวาดเช็ดถูก็ยังดีนะที่นี่ เราจะได้มีทั้งความสะอาดความสะดวกสบาย เรื่องราวของพุทธรูปนะในโลกนี้นะว่ามี ที่มาอย่างไรบ้าง ซึ่งพวกเราคนไทยก็จะรู้อ๋อมีปางตรัสรู้ปางปรินิพพานอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ
แต่ถ้าเท่าที่หลวงพ่อค้นคว้าศึกษามาจนกระทั่งที่สุดเราก็รวบรวมได้ถึงเกือบ90 ปาง แต่ในโลกนี้เนี่ยยังไม่มีใครที่จะมาจัดสร้างพุทธรูปทั้ง 89 ปางให้เป็น รูปแบบเดียวกัน
ให้มารวมอยู่ที่เดียวกันนี่
ใช่และที่เดียวกันด้วย
ครับ
หลวงพ่อก็ได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์ปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติ
ครับ
ท่านก็ รับที่จะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ออกแบบควบคุมงานก่อสร้างการ หล่อทั้งหมดเนี่ยนะ โดยตัวท่านเอง
ครับ
ตั้ง เราทำงานนี้ประมาณตั้งแต่ประมาณปี 57-58 ก็เริ่มหล่อมาเรื่อยๆหลวงพ่อก็หล่อเดือนหนึ่งก็ได้สัก4
ครับ
องค์นะหล่อทุกเดือนนะเราก็
ครับ
จัดพิธีหล่ออย่างเป็นทางการที่วัดพระน้ำพุหน้าวัด ตลอดมาประมาณสัก
โอ้
4-5 ปีละ
ใช้เวลา
ใช้เวลานานมาก
นานเหมือนกันกว่าจะครบ
เพราะว่าปีหนึ่งเดือนหนึ่งแล้วก็หล่อครั้งเดียว
ครับ
แต่นี้พระพุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีเจ้าภาพเจ้าภาพ
อืม
ทีนี้เจ้าภาพเนี่ย ก็จะได้สิทธิ์อย่างหนึ่งนะ ก็คือเราหล่อ2 องค์
ครับ
เราจะมอบให้เจ้าภาพสิทธิ์เป็นสิทธิ์
อืม
เจ้าภาพจะถวายหลวงพ่อก็ได้หรือจะไปถวายวัดไหนก็ได้ อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเจ้าภาพแต่ หนึ่งองค์จะอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีพระ 89 ปางครบถ้วน
ครับ
แต่ที่เดียวที่มีในประเทศไทยเรา
ถือว่าหนึ่งเดียวในประเทศที่มีครบในโลกเลย
ในโลกเลย ในโลกนะไม่มีใครสร้างพระ
อ๋อ
89 ปางในรูปแบบที่เป็น เซตเดียวกันชุดเดียวกันนี่เพราะเนื้อแบบเดียวกันเห็นไหม
อ๋อครับ ครับ
เราก็จะเห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่ เป็นความพิเศษนะของการ สร้างพระแต่ วัตถุประสงค์สูงสุดของหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อตั้งใจทำถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่ท่านยังทรงพระชนอยู่นะ
ครับ
หลวงพ่อก็คิดว่าเราจะน่าจะหล่อไปเรื่อยๆให้ครบ 90 ปางเพื่อถวายพระองค์ท่าน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าพระองค์ท่านก็เสด็จสวรรคตตอนพระชนมพรรษา 89 นะ จริงๆเนี่ยก็จะ มีพระอีก ชุดหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับพวกเราคนไทย ที่จะประดิษฐานบนอาคารพุทธธรรม
ครับ
ชื่อว่าพระพุทธเมตตาจตุรทิศ นรมิตปรมีลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ พระนามท่านก็อาจจะยาวหน่อยแต่ว่ามีความหมายมาก ก็คือพระปางตรัสรู้นะ ที่ มี สี่ทิศเลยนะฮะสี่ทิศ
ครับ
เพราะจะประดิษฐานอยู่บนยอดของอาคารพุทธธรรม อาคารพุทธธรรมก็เป็นอาคารหลักของพุทธสถาน ซึ่งในอนาคตพวกเราก็คงจะได้เห็นนะ อันนี้เราก็
ครับ
มีโมเดลแล้วออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีหน้าก็จะมีการวางศิลาฤกษ์เพื่อเริ่มสร้างอาคาร